พระเจ้าสถิตกับท่านและสถิตกับท่านด้วยพี่น้องครับเฝ้าเดี่ยวด้วยกันในเช้าวันนี้นะครับพระคำของพระเจ้าอยู่ในอิสยาห์นะครับอิสยาห์บทที่55ครับอยู่ในข้อ9ถึงข้อที่10นะครับ ผมอ่านจากฉบับแปลมาตรฐาน2011พี่น้องมีพระคัมภีร์นะครับเราเปิดแล้วเราดูไปด้วยกันนะครับอิสยาห์บทที่55นะครับข้อที่9ถึงข้อที่11นะครับ เพราะฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไร ทางของเราก็สูงกว่าทางของพวกเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าอย่างนั้น เพราะเหมือนฝนและหิมะลงมาจากฟ้าสวรรค์ และไม่กลับที่นั่นเว้นแต่ได้รดแผ่นดินโลกแล้วทำให้บังเกิดผลและแตกหน่อ ทั้งให้เมล็ดพืชแก่ผู้หว่านและอาหารแก่คนกิน ทำนองเดียวกันคำของเราซึ่งออกจากปากของเรา จะไม่กลับมาสู่เราเปล่าๆ แต่จะทำให้สิ่งที่เราพอใจนั้นสำเร็จ และให้สิ่งที่เราใช้ไปทำนั้นเสร็จสิ้น พี่น้องครับพระคัมภีร์ในเช้าวันนี้นะครับอยู่ในอิสยาห์บทที่55พี่น้องอิสยาห์บทที่55ความจริงสั้นๆนะพี่น้องครับมีเพียงแค่13ข้อก็อยากจะหนุนใจพี่น้องนะครับว่าให้ไปอ่าน ให้ครบทั้ง13ข้อนะครับอิสยาห์บทที่55พี่น้องเป็นข้อพระคำคำเผยคำพยากรณ์นะครับที่ดีมากๆเลยพี่น้อง ครับบริบททางด้านประวัติศาสตร์นะครับอิสยาห์บทที่55นั้นความจริงแล้ว ผู้เผยพระวจนะอิสยาห์ครับได้ ให้คำพยากรณ์นี้นะครับ กับชุมนุมชนอิสราเอลครับที่ต้องถูกกวาดต้อนไปเป็นเชลยนะครับที่บาบิโลนพี่น้อง และพระคำของพระเจ้าในอิสยาห์บทที่55ครับเป็นพระคัมภีร์พระคำของพระเจ้านะครับที่ให้ความหวังกับคนอิสราเอลครับที่ตอนนี้บัดนี้นะครับเขากำลัง เรียกว่าอยู่ใน รับผลของความบาปของเขาอยู่ครับนะแล้วก็ต้องถูกเนรเทศไปอยู่ที่บาบิโลนนะพี่น้องครับ70ปีนะพระคัมภีร์อิสยาห์55บอกครับความหวังที่พระเจ้าประทานให้กับเขานะว่าพระเจ้าจะยกโทษเขานะเขาจะกลับมาที่โต๊ะ นะร่วมรับประทานอาหารที่อุดมสมบูรณ์กับพระเจ้านะในอิสยาห์บทที่55นะครับบอกว่าพระคุณของพระเจ้ามีเพียงพอเสมอ นะให้คนที่หิวนะคนที่ต้องการซื้อเหล้าองุ่นและน้ำนมไม่ต้องเอาเงินมาซื้อครับมาด้วยตัวเองได้เลยมารับของดี นะแล้วบอกว่าพระเจ้านั้นยังคงรักษาพันธสัญญามั่นคงนิรันดร์ในข้อที่3ครับความรักมั่นคงของพระเจ้ากับดาวิดกษัตริย์ดาวิดเป็นยังไงพระเจ้ายังรักษาสัญญาอย่างนั้นพี่น้อง นะแล้วพระเจ้าบอกว่าพระเจ้าจะเรียกคนต่างชาติเข้ามาด้วยนะกลับมาในข้อที่5นะครับไม่ใช่เฉพาะยิวเท่านั้นครับแต่คนต่างชาติที่ไม่รู้จักพระเจ้าจะมาหาพระเจ้าด้วยพี่น้องนะนั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับอิสยาห์บทที่5นะพูดถึงพระเจ้าผู้ทรงเมตตา ทั้งคนยิวและ คนต่างชาติจะกลับมาหาพระองค์นะมารับประทานอาหารที่พระเจ้าได้จ่ายให้นะครับและข้อที่6ข้อที่7ครับพระเจ้าได้พูดถึงเงื่อนไขนะครับของการที่เขาจะกลับมากับพระเจ้าคือเขาต้องกลับใจใหม่ นะเขาเงื่อนไขเดียวครับที่พระเจ้าให้กับเขาครับคือคนอธรรมต้องละทิ้งทางของเขา คนชั่วละทิ้งความคิดของเขาและเมื่อเขากลับมาหาพระเจ้าพระยาเวห์พระองค์จะทรงเมตตาเขาและพระองค์จะมีการให้อภัยอย่างเหลือล้น อันนี้คือ keyword นะพี่น้องครับการให้อภัยอย่างเหลือล้นพระคุณของพระเจ้า ที่มีเกินความเข้าใจของเรา ดังนั้นในข้อที่9ถึงข้อ11นะครับความจริงแล้วจึงบริบทจึงหมายถึง มนุษย์ไม่สามารถเข้าใจพระคุณพระเจ้าได้เลยว่าพระเจ้าพระองค์นี้จะยกโทษให้กับเราได้อย่างไรพี่น้อง ดังนั้นนะครับในข้อที่9ถึงข้อที่11นะครับข้อที่9พระเจ้าถึงพูดกับมนุษย์ครับ นะบอกว่า เริ่มจริงในข้อที่8ครับบอกว่าความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้าและทางของเราก็ไม่ใช่ทางของเจ้า นะแล้วบอกว่าฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไรทางของเราก็สูงกว่าทางของเจ้าความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าพี่น้องความจริงอันนี้อยู่ในบริบทของพระคุณพระเจ้าครับ บริบทว่าพระเจ้านั้นทรงให้อภัยมนุษย์ นะและความให้อภัยของพระเจ้าและพระคุณของพระเจ้านั้น ความจริงเกินที่เรานั้นจะเข้าใจได้ เกินที่มนุษย์ จะสามารถที่จะเข้าใจทางของพระเจ้าได้พี่น้องพระเจ้าทางของมนุษย์นั้นเป็นทางของการเรียกว่า ไม่ให้อภัยนะครับนะ เวลาใครทำไม่ดีกับเราเราก็ทำไม่ดีกับเขาต่อ นะหรือเวลาเจอคนที่ทำสิ่งที่ไม่ดีนะครับเราก็ทับถมเขานะเราก็เรียกว่า ทำไม่ถูกต้องนะมีการประณามเกิดขึ้นนะสิ่งต่างเหล่านี้นี่คือทางของมนุษย์พี่น้อง พระเจ้าบอกครับว่าพระคุณของพระเจ้าที่มีให้สำหรับคนที่กลับใจ นะคนที่กลับใจจากทางชั่วของเขานะครับพระคุณของพระเจ้านั้นเกินกว่าความคิด ของเราที่เราจะเข้าใจได้เกินกว่าที่เราจะเข้าใจ พระเจ้าได้ นะเพราะทางของพระเจ้านั้นบอกว่าเป็นทางที่สูงกว่าเราครับ นะและทางของพระเจ้านั้นเป็นทางที่ มนุษย์ไม่สามารถที่จะเข้าใจได้พี่น้องในข้อที่10 11นะครับพระเจ้าพูดถึงว่าเปรียบเทียบพระคำของพระเจ้านะเป็นเหมือนกับฝนเป็นเหมือนกับหิมะครับหล่นลงมาถึงดินแล้วมันจะเกิดผลเกิดขึ้นเกิดเมล็ดพันธุ์นะพระคัมภีร์บอกนะครับเกิดเมล็ดพันธุ์นะครับและเป็นอาหารให้กับมนุษย์พี่น้องนะบอกว่า บังเกิดผลและแตกหน่อนะเป็นน้ำรดแผ่นดินโลกข้อที่10ครับนะเมล็ดพืชแก่ผู้หว่านเกิดเมล็ดพืชครับเกิดอาหารแก่คนกิน และพระคัมภีร์ในข้อที่11ครับบอกว่าพระคำของพระเจ้าที่พระเจ้าสัญญาออกไปแล้วนะครับ จะไม่สูญเปล่าพระเจ้าไม่ได้พูดออกไปพล่อยๆแล้วจบแต่พระเจ้าบอกว่าพระคำของพระเจ้านั้นจะทำให้สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องครับตอนที่พระเยซูสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนครับ พระเยซูบอกว่างานของพระองค์เสร็จแล้ว เสร็จสิ้นสมบูรณ์ครบถ้วนบริบูรณ์พี่น้องครับ พระคำของพระเจ้าพระวาทะ พระเยซูคริสต์เจ้าพระองค์ทรงทำภารกิจที่ได้รับมอบหมายจากพระเจ้าพระบิดาสำเร็จเสร็จสิ้น นะคือการสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนครับ เพื่อที่จะยกโทษความผิดบาปของเราหมดโลกนี้ครับพี่น้อง นี้จึงเป็นทางของพระเจ้าครับ ที่ เกินความเข้าใจของมนุษย์พี่น้อง พี่น้องทางของพระเจ้าสูงกว่าทางของมนุษย์ครับ ทางรอดของพระเจ้าก็มาเหนือเมฆครับ มาเกินความเข้าใจของมนุษย์ มนุษย์พยายามค้นหาทางรอดของตัวเองครับพี่น้อง นะเป็นจากล่างขึ้นบน นะไม่ว่าความเชื่อลัทธิ ใดก็ตามครับศาสนาใดก็ตามนะครับมนุษย์พยายามหาความรอดครับด้วยตัวของมนุษย์เองพี่น้อง แต่พระเจ้าบอกนะครับว่าทางรอดนั้นพระเจ้าเป็นผู้ที่ประทานให้และทางของพระองค์นั้นเหนือกว่าทางของเราเพราะทางความรอดของพระเจ้านั้นพบ ไม่ใช่ด้วยการงานของมนุษย์ แต่พบในพระคุณของพระเจ้าครับที่เกินความเข้าใจของเราพี่น้องอย่างที่บอกนะครับทางของเราก็สูงกว่าทางของเจ้า ทางของเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเราพี่น้อง ฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใดทางของเราก็สูงกว่าทางของเจ้าฉันนั้นพี่น้อง พี่น้องครับอย่างที่บอกนะครับมนุษย์พยายามหาทางรอดของตัวเองครับความรอดพ้นนะครับไม่ว่าจะเรียกด้วยภาษาใดก็ตาม ด้วยการทำงานของตัวเองครับ นะด้วยกำลังของตัวเอง นะพระเจ้าบอกครับ ทางของพระเจ้าสูงกว่าและมนุษย์ไม่มีวันเข้าใจ มนุษย์พยายามที่จะได้รับความรอดนะครับ ด้วยการกระทำของตนเองว่าฉันทำได้ นะฉันรอดได้ฉันต้องทำสำเร็จ นั่นคือทางของมนุษย์พี่น้องครับแต่พระเจ้าบอกครับว่าอันนั้นไม่ใช่ นะทางของความรอดนั้นเกินความเข้าใจของมนุษย์เกินกำลังของมนุษย์เกินความคิดของมนุษย์ที่จะพบได้และพระเจ้าพบประทานให้แล้วครับผ่านทางพระเยซู นะความรอดของพระเจ้าการให้อภัยการยกโทษบาป พบแล้วที่การงานที่เสร็จสิ้นนะข้อที่11บอกนะครับ พระคำของพระเจ้านั้นพระเจ้าจะทำให้เสร็จสิ้น พระเจ้าเป็นผู้ที่ทำพี่น้องพระคำของพระเจ้าเป็นผู้ที่ทำครับงานของพระเจ้าเสร็จสิ้นแล้วที่ไม้กางเขน นะความรอดการยกโทษการให้อภัย เงื่อนไขเดียวเท่านั้นครับ เรากลับใจใหม่จากความบาป แล้วมารับความรอดที่พบแล้วที่ไม้กางเขนทางของพระเจ้าที่สูงกว่าทางของมนุษย์ ทางของพระเจ้าคือทางของพระคุณ พระคุณหมายความว่าสิ่งดีที่พระเจ้าหยิบยื่นให้แม้คนที่รับคือเราไม่สมควรจะได้รับ นั่นคือพระคุณพระเจ้าครับเป็นพระมหากรุณาธิคุณ ของพระเจ้ากษัตริย์ผู้สูงสุด นะบนแผ่นดินฟ้าสวรรค์และแผ่นดินจักรวาลเป็นผู้ที่มอบประทานให้ พระมหากรุณาธิคุณที่พระเจ้าประทานให้ครับเป็นพระคุณของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจและเกินกำลังครับที่เราจะทำได้พี่น้อง นะพบที่ไม้กางเขนของพระเจ้า เป็นสิ่งที่มนุษย์ไม่เข้าใจมนุษย์ไม่คิด นะขอบคุณพระเจ้านะครับสำหรับพระคุณของพระเจ้าในความรอดเพื่อที่เรานั้นจะกลับมารับสิ่งดีครับรับพระพรกลับมาหาพระเจ้าร่วมโต๊ะเสวยกับพระเยซู ในพิธีมหาสนิทพี่น้องอาเมนนะพี่น้องครับขอบคุณพระเจ้า ให้เราร่วมใจกันอธิษฐานนะครับ สาธุการพระบิดาขอบคุณพระองค์สำหรับพระคุณของพระเจ้า ที่มีเพียงพอเสมอในชีวิตของลูกพระคุณของพระเจ้า ความรักของพระเจ้าที่เกินความเข้าใจของลูก เกินความเข้าใจของมนุษย์ขอบคุณพระเจ้าสำหรับทางของความรอดของพระองค์ที่พระองค์ทำให้สำเร็จเสร็จสิ้น โดยองค์พระเยซูคริสต์เจ้าคือทางของพระคุณ ไม่ใช่ทางของมนุษย์และทางของพระองค์นั้นอยู่เหนือกว่าทางของมนุษย์พระเจ้าข้าโดยกำลังของมนุษย์โดยการงานของเราในสิ่งที่เราทำเราไม่สามารถพบกับความรอดได้ รอดพ้นจากความบาปรอดพ้นจากความพินาศมีเพียงทางของพระองค์คือทางที่สูงกว่าจากฟ้าสวรรค์ของพระองค์ขอบคุณพระองค์เจ้าสำหรับองค์พระเยซูที่ทรงสิ้นพระชนม์ที่ไม้กางเขนการงานที่สำเร็จเสร็จสิ้น การไถ่ความบาป หมดมนุษยชาติหมดโลกนี้ที่สำเร็จแล้วที่ไม้กางเขน ขอบคุณพระเจ้าสำหรับการงานที่เสร็จสิ้นนี้ในองค์พระเยซูคริสต์เจ้าพระบุตรของพระเจ้าองค์พระผู้เป็นเจ้าพระคำของพระเจ้ากราบทูลในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เจ้า อาเมนพี่น้องครับทางของความรอดมนุษย์พยายามหาความรอดนะครับ ไม่ว่าจะเรียกภาษาใดก็ตาม นะแต่เป็นทางจากล่างขึ้นบนพี่น้องครับ และเป็นไปไม่ได้พี่น้องครับพระเจ้าบอกเลยครับทางของพระเจ้านั้นสูงกว่าทางของมนุษย์เหลือเกินนะ ผมทวนพี่น้องนะครับนะบอกว่า ฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกอย่างไรทางของเราก็สูงกว่าทางของพวกเจ้า และความคิดของเราก็สูงกว่าความคิดของเจ้าอย่างนั้นพี่น้อง เพราะความคิดของเราไม่ใช่ความคิดของเจ้าข้อที่8นะครับและทางของพวกเจ้าก็ไม่ใช่ทางของเราพี่น้อง นี่คือ คำพระดำรัสนะครับของพระยาเวห์พระเจ้า ผู้ประกอบด้วยพระคุณและทางรอดของพระเจ้านั้นเกินความเข้าใจของเราจริงๆพี่น้องพบแล้วที่ไม้กางเขนครับพระคุณของพระเจ้า ขอบคุณพระเจ้านะครับขอพระเจ้าอวยพระพรพี่น้องนะครับพระเจ้าอวยพรครับ